ตรงที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า Lucky Draw ทำไมอะทำไมร้องไห้อย่างนั้นนะ
ไปเก้าคนไม่ได้เลยสักคนหนึ่งแถมต่อคิวสองชั่วโมง
ต่อคิวสองชั่วโมงเลยใช่ไหมคือผมจะบอกว่าผมไปอ่ะแล้วผมเห็นว่าแถวยาวมากๆคิว
สรุป
สรุปก็คือผมไม่ได้ไปต่อแถวผมก็ไปยืนดูเขา
คิดดีแล้ว
อืม
แบบ
คิดดีแล้วถือว่าทำถูก
เพราะผมรู้สึกว่าผมสามารถเก็บเวลาที่เหลือเอาไปไปเที่ยวต่อได้
อ่
เ
อะไรอย่างนั้น
ต้องใช่
า
ออคิดถูกแล้ว
ใช่ คิดถูกคิดถูก
นะฮะพอไปถึงเสร็จปั๊บผมก็จะม
เราซื้อเวลา
โอ้โหคีนร้องไห้เลยอะ
มีเขาเรียกว่าเป็นการ์ดเป็นตั๋วรถไฟ
ต้องไปต่อ
ที่อันนึงเนี่ยไว้ใช้เข้าจากสนามบินไปที่ไทเปแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นรถไฟที่วิ่งรอบไทเปเลยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเอ๊ะคชาเล่าทำไม
เล่าอีก
นะฮะก็
เปล่า
ตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวัฒนธรรมบ้านเขามันมันเป็นยังไงอ่ะเขากินแบบไหนหรือเขาพูดแบบไหนแล้วยิ่งไปเที่ยวต่างประเทศผมจะเป็นคนที่แบบจะมีความแบบมองโลกในแง่ความจริงไว้แบบสูงประมาณนึงอ่ะว่าเขาอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้ nice กับเราก็ได้หรือแบบคิดไปแบบสารพัดเลยครับตอนนั้น
หาข้อมูลมาเยอะไหมก่อนไป
หาข้อมูลไว้เยอะไหมก่อนไปก็มีคร่าวๆครับผมว่าแบบอ๋อเราพักตรงนี้ไอ้ละแวกที่พักเราเนี่ยมันเที่ยวที่ไหนได้บ้างแล้วก็อ่ามีสถานที่ไหนที่น่าสนใจบ้างที่น่าไปอย่างเงี้ยแหละครับก็มีหาไว้บ้างแหมมีใครได้ดูคชาหาธรรมตอนล่าสุดไหมตอนที่ไปไต้หวันมาดูไปกี่รอบครับผม
สิบกว่ารอบ
สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมจริงไม่ได้พูดเล่นจริง
ไม่ได้ดูคาชานะคาชาดูเราเปิดทิ้งไว้
รู้ใช่ ไม่ใช่สิ
อ๋ออ๋อเข้าใจผิดหน่อย
ต่อไปผมไปไหนต่อผมขอขอนึกแป๊บนึงนะ
บ้านแมว
ไปหยิบกระเป๋าไปหยิบกระเป๋า
ๆไปลุงแท็กซี่
เอากระเป๋าไปฝากอ๋อกระเป๋าไปฝาก้ด้วย
โอ ย
ลุงแท็ก
โอ้ยเอา
สนามบิน
ต่อเวลาเลยนะ
สนามไม่เลยเหรอ
ยังอยู่สนามบินยังไม่ไปไหนเอากระเป๋าไปฝากพี่โก้
เออ ลุงแท็กซี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุย
ค่าฝากกระเป๋าเหรอครับ
ทิ้งมันก็ได้มั้ง
หึ
ทิ้งมันก็ได้มั้ง
ไม่ไม่เป็นไร
ร้อยหนึ่งปะ
ร้อยอะ
ถามใคร
แต่ละที่
ถามใครไม่มีใครไป
ใครไปกับเธอ
ใช่ปะชา
เออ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 
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออเออ
น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง
อ๋อถามแม่ซื้อไปแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเริ่มหิวแล้วก็เลยนั่งรถไปตลาดปลาครับผม
อืม
ก็อย่างที่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นน่ะก็ไปที่ตลาดปลาก็ไปแต่เหมือนช่วงที่ผมไปมันจะเป็นช่วงที่แบบตลาดใกล้จะวายแล้วอะครับคนก็แบบไม่ได้เยอะมากตรงนั้นแต่ของกินโดยรวมตรงนั้นถือว่าโอเคเลยนะทั้งเอ่อรสชาติของปลาทั้งเอ่ออาหารที่เขาปรุงมาครับอร่อยเลยไม่ต้องน่าเครียดขนาดนั้นก็ได้นะเหมือนแบบฟังสอบเลยอะ
บอกนิดนึง
อยากเล่าเฉยๆอยากแชร์เฉยๆ
ขายทัวร์เหรอคะ
เออ
ฉันละเกลียดเด็กรู้มากอย่างเธอจริง ยังยังยัง
ยังคือคือมี
ยังคือจะมีใช่ไหม
จะมีครับจะมี
เย้
อ่า
จะมีเหรอ
อยากไปเที่ยวคชานะ
ไปพาไปกัน
เอาจริงๆผมก็อยากเที่ยวนะอยากเที่ยวกับแฟนๆเหมือนกันนะมันน่าจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับ กับช่วงที่เด็กกว่าเนี้ยผมคิดอย่างนั้น
ไม่เอาแบบทัวร์ไปกันเองอ่ะรับรอง
มันจะโคตรวุ่นวายเลยนะ
ไปกันเอง
มัน รับรองมันเชื่อ
จริงเราไปกันเอง
โอ้ตายแล้ว
รับรองมันสนุก
นี่นะ
มีธงอันนึงเดินเลย
แล้วก็ชาก็ถือธง
เราก็เป็นหัวหน้าทัวร์
อืม
แล้วเราก็จะหลงกันเป็นหมู่คณะ
ใช่
ทัวร์ปกติเขาจะออกเท่าไหร่เจ็ดแปดเก้าของเราอาจจะออกสิบสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองได้ได้ได้โอนเลยไหม
เที่ยงบ่ายโมงโอนเลยไหมเหรอ
โอ้โหเว้ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องเนี้ย
ตลาดปลาไต้หวันก่อน
ไม่เป็นไรพาไปไหนไปได้หมดทุกที่เลย
อ่า
ไปตลาดปลาเสร็จครับก็ได้มีโอกาสโบกแท็กซี่กลับไปเพื่อจะไปเอากระเป๋าเพราะว่า
ตลาดปลา
กลับไม่ถูกเว้ย
แรงเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนตอนไปตลาดปลาไปยังไงเดินไป
แท็กซี่เหมือนกัน
โอเคเดินสักกิโลหนึ่งอย่างที่
คือแบบ เขาบอกว่าให้เดินใช่เพราะเปิดเปิดเปิดในนั้นอ่ะมันเดินได้ก็จริงแต่แบบ
เดินได้นะไกลมากดีแล้วที่นั่งแท็กซี่ดีแล้ว
แต่มัน มันไกลครับแล้วผมรู้สึกว่าค่าเงินเนี่ยมัน
เท่าเราหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งห้า
ใช่มันหนึ่งหนึ่งจุดห้ามันนิดเดียวอะครับมันมันต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เลยเลือกที่จะนั่งแท็กซี่ แล้วแบบในหัวผมคือแบบพอขึ้นไปนั่งแท็กซี่แล้วมาเลยกูจะโดนโกงไหมว่าเขาจะพา
คิดดี
คิดเยอะ
กูวนไหมว่าคิดเยอะมาก
เราไม่ควรไปคนเดียวอะ
คิดเยอะมาก นะฮะแบบ กลัวเหมือนเจอแบบแถวๆนี้ก็เลยแบบคิดไว้ก่อน
อะไรนะแบบ
เจอเหมือนกันแถวนี้
ก็เลยขึ้นไปครับแล้วแบบ ว้าวไปเจอคุณลุงแท็กซี่ ที่แบบ service ดีใช้ได้เลยครับตั้งแต่แบบขึ้นมาเขาก็ถามว่าเฮ้ยแบบเราเป็นคนประเทศอะไร จะไปเที่ยวที่ไหนยังไง แล้วก็ มีจุดหนึ่งอะที่เขาห้ามจอดรถเพราะว่าผมต้องลงไปเอากระเป๋าเนี่ยลุงเขาก็อุตส่าห์ไปหาแบบที่แอบจอดไว้ เพื่อให้ผมได้แอบแบบได้มีเวลาลากกระเป๋าเอามาขึ้นแท็กซี่ได้ครับ ก็ ก็น่ารักมากๆคุณลุงคนนั้นนะครับและนี่คือคำถามของเราครับผม
เอา
อ้าว
คุณลุงคนนั้นมีชื่อว่าอะไรครับถ้าใครที่ดูแล้วนะครับนับสาม
ทะเบียนอะไร
สอง หนึ่งครับ
โอ้ยจำไม่ได้ ชื่อลุงเรียกยาก
บอก
ชื่ออะไรนะครับ
อ่าน
อะไรนะ
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยชื่ออะไรนะครับ
อ่า ฮะ
เออไหนบอกให้ดู
ใครบอกเร็ว
ให้ดูแล้ว
บ้าก็จำชื่อไม่ได้
มีใครตอบได้ไหมครับ
เปิดได้ไหม
ใครเร็วกว่าได้ของรางวัลกันเนี่ยผมมีชิ้นเดียว
อ่ะ
เอาคลิปเลย
ลุงอะไรนะ
ว่า
อ่า
เหลือง